ก้อยหอยเชอรี่แซ่บๆครับพี่น้อง นี่ มาครับพี่น้องผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยว หอยเชอรี่ครับพี่น้อง หอยเชอรี่ มื้อนี้สิมาก้อยสู่พี่น้องกินครับ นี่มีผัก หอมเปรย์หอมสะระแหน่ครับ ส่วนประกอบ ตัวชูโรงมันก็อยู่นี่ครับ เดี๋ยวไป รอชมวิธีปรุง พร้อมๆกันนะครับ ได้เวลาแล้วพี่น้อง เข้าสู่การปรุง ใส่พริกป่นลงไปครับผมตามชอบครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ ตามด้วยผงชูรส เล็กน้อย ตามด้วยน้ำปลา เพื่อความนัว นี่ครับ สูตรบ้านๆครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาร้า ตามด้วย น้ำมะนาว นี่ ใส่ลงไปครับ ขาดบ่ได้ คนในเขาที่เขาทางครับพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่แซ่บๆสูตรพ่อแม่คูก้าพาแซ่บครับ เขาที่เขาทางใส่ผักลงไปเลยครับพี่น้อง ผักกับบ่มีหยังหลายดอก หอมหอมเปรย์หอมสะระแหน่ หอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะครับ นี่คนในเขาที่เขาทางครับ ก้อยหอยเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวไปเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง ได้เวลาตักใส่จาน พร้อมรับประทานแล้วครับพี่น้องก้อยหอยแซ่บๆ